โอ้ยยะตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Pokemon Scarlet Violet นะครับ DLC The Indigo Disc กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปจับโปเกมอนมายาเมโลเอตานะครับโปเกมอนนักร้องสุดน่ารักตัวนี้นะครับเป็น Secret นะครับสุดลับของ DLC ตัวนี้นะครับเพราะว่ามีเงื่อนไขนะครับที่ต้องทำตามอย่างพิเศษนะครับ วิธีการไปจับเมโลเอตานะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นในพื้นที่ริมฝั่งนะครับด้านบนภูเขาตรงนี้นะครับ ก็ตรงจุดที่ผมซูมให้ดูตรงนี้ พอลงมาถึงนะครับก็มายืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณที่มีต้นไม้ล้อมๆตรงนี้นะครับแล้วก็สังเกตดูว่ามันจะมีสายลมเนี่ยหมุนวนอยู่รอบตัวเรานะครับก็คือนี่เรายืนถูกจุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการนะครับหมุนอนาล็อกนะครับโยกอนาล็อกควงไปเลยนะครับจากขวาไปซ้ายนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยจะไม่ได้นะครับต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนไปสัก10วิ20วิ30วินะครับแล้วก็ตัวเงื่อนไขอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีแล้วนะครับเพราะว่าสามารถมาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเข้าตัว DLC มาปุ๊บเนี่ยก็สามารถวิ่งมาตรงนี้เพื่อมาจับเมโลเอต้าได้เลย หลังจากเราหมุนไปสักพักหนึ่งนะครับก็หยุดหมุนแล้วก็เปิดกล้องขึ้นมาครับหลังจากนั้นนะครับปรับฟิลเตอร์เนี่ยให้ไปเป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า sepia นะครับ เพียงเท่านี้นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีเสียงร้องเพลงของเมโลเอต้าโผล่มานะครับเราก็แค่หันกล้องไปหานางเท่านั้นเอง เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เจอกับเมโลเอต้าแล้ว นี่ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนมายาฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเมโลเอต้านะครับจะไม่ล็อกนิสัยแล้วก็น่าจะไม่ล็อก IV ด้วยนะครับแต่คิดว่าล็อก shiny แน่นอนนะครับโอเคนี่ก็เป็นโปเกมอนลับนะครับเมโลเอต้าโปเกมอนระดับมายาใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย